ป๊าป๊าถ้าเกิดว่าดินเป็นกรดเนี่ยพืชจะมีอาการยังไงบ้างคะ
อืม อืม พืชจะไม่เจริญเติบโตมันก็จะงันเพราะอะไรเพราะว่าอาหารจากไอ้ปุ๋ยเนี่ยมันก็ถูกอนุภาคของดินตรึงไว้รากพืชไม่สามารถดูดไปใช้ได้มันก็ไม่มีการเจริญเติบโตไม่มีอาหารไงเพราะฉะนั้นต้นมันก็จะแกร่นเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตง่ายๆสมมติแถวหนึ่งใช่ไหมพอดินบางบางช่วงอาจจะเป็นกรดบางช่วงจะไม่เป็นกรดไอ้ช่วงที่เป็นกรดเนี่ยต้นเนี่ยมันจะโตไม่เท่าเพื่อนมีรูปนะช่วงที่เป็นกรดครับช่วงที่ไม่เป็นกรดจะเห็นความแตกต่างเลยเอารูปฉายให้ดูสวยเห็นชัดๆว่าต้นเตี้ยกับต้นสูงนะเออลองดู
อืม อืมแล้วเราแก้ยังไงได้บ้างคะป๊า
วิธีแก้ดินเป็นกรดก็เดี๋ยวนี้มันมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเยอะเช่นไอซอยเงี้ยคุณรดบริเวณทรงพุ่มไม่ใช่ฉีดทางใบนะมีเกษตรกรบางท่านไม่เข้าใจฉีดทางใบซึ่งไม่ถูกเราต้องการลดกรดในดินเพราะฉะนั้นก็เอาไอซอยเนี่ยผสมน้ำลดบริเวณทรงพุ่มแค่นั้นแหละ
ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง ไลน์ แอส ไซน์ ลักเซนกรีน